ปลาผาใหญ่บ่
แม่ ปลาพาอง
อันนี้ว่าปลาผาอ่อง
ใช่หัวมันน่ะผู้บืนก็เอาไฟเบิดเลยแล้วแต่หัวมัน
เอาแต่นี่นี่บ่นาง
แม่น
เป็นนี่นี่บ่ตัวปลาผามันคือปลาบูโอ้คือแม่นคือปลาเป้าเนาะ
เว้ยมันสิคือปลาบูคือเต่านี่
คือเต่าบ่
แม่น
โอ้ปลาผาปลาผาหยังก่อนปลาผาอ่อง
ปลาพาองค่ะ
โอ้ยเกิดจนเฒ่าแล้วกำลังเห็น เอาอีหลีได้จนสิ 80 แล้วกำลังเห็น
ค่ะแก ถ้ากะจักว่าปลาพาบอก
เออปลาผาอ่องว่าซั่นลูก
ปลาพาอองไปพัดเพชรไปอม
โอ้จนเฒ่าแล้วกำลังเห็นนี่นาง
อืม
ปลาผาที่พี่น้องเพื่อนๆปลาผาได้จนเฒ่าเลยเห็นปลาผาปลาผาอ่อง
เห็นหัวมัน ดังมันนะคือกันก็ดังหมูดังอันน่ะ
พวกคือเต่าเนาะ
แม่
หัวเต่าโอ้ปลาผา
ลาบกินนั่นปลาก็นั่นไปเรียกทางยำพุดพุด
ตัวมาแต่เสียนาง
มันขึ้นมาจากหนองน่ะนะมันไปหาไข่มันไข่
โอ้จนเฒ่า ปลาผาได้เพื่อนๆปลาผา ยายเคยกำลังเห็นปลาผาปลาผาอ่องว่าซั่น จนเฒ่าแล้วกำลัง
ปลาไล่ถ้าปลาไล่มันสิบ่มีกันคือหัว
ปลาผาผาไล่มันสิ
ปลาไฟมันสิติดกับเป็นแปรไปเลย
แปะๆเนาะ โอ้ปลาผาอ่อง จนเฒ่าแล้วกำลังเห็น กำลังเห็นนาง ว่าคือว่าเขากำลังเห็นนะเขาบ่เคยเห็นนะเธอ
เฮาเฮ็ดแต่ในน้ำเฮาบ่ได้เคยคั่วเป็นโตเนาะ
บ่ในน้ำก็บ่เห็นสิไปเห็นอยู่ไสบ่ไกลน้ำไกลใน เฮือนอยู่กลางโคกเขาเลยเบิ่งคักๆซะด้วยนะ
กาคุ
เอาอีหลีเลยเนาะเฮือนเฮามันไกลน้ำ
อยู่ไกลน้ำ
โอ้ปลาผาอ่องว่าซ่าน
ปลาพาอองค่ะคุณแม่
มันตัวหลายโลเติบได้เนาะ
มากค่ะ ว่า11โลครึ่ง
ปลาที่โตจำคนน้อยพวกนะ
เรือเท่านั้น ไข่ก็เอาแต่มาหอดไข่พวกไข่กับอีกเนื้อ
โอ้ย
500เจ้าเดียว
โอ้
มาขาเลย10 บาท
โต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 จนเฒ่ากำลังเห็นปลาผาอ่องพี่น้อง เฒ่าซื่อๆแล้วบ่จักปลาผาอ่อง
นั่นเลยเลิกคำกระดอตลาดก็ได้ขายดีเนาะ
โอ้ย
เก็บคำ
เฮากำลังเคยเห็นเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่ออีหลีเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อปลาผาแปะๆเนาะเห็นอยู่
เป๊ะๆน่ะปลาพามันอยู่ในโค้งอะนะส่วนมาก
ปลาผา เอออันนี้มันอยู่ในหยัง
แต่ว่ามันอยู่ในหวยในซาน่ะมันจะเป็นปลาพาปุ่น
ปลาผาหยัง
ปลาพาหวยเฮาน่ะปลาพาอ่องคือเตานี่
ปลาผาอ่อง
คือตะภาพน้ำ
มันอยู่ในห้วยบ่
แม่นมัน เป็นว่าไข่
เขาเห็นแต่ปลาผาแปะๆเลยแหละ
ปลาพาแป้นั่นคืออยู่ในโค้งเคยได้อยู่10
ปลาผาแปะๆ
โล11 โลเอามาขายเขาใส่เบ็ดถือเบ็ดอันนั้นน่ะต้องเอาดางตักเอาน่ะมีไล่อันนั้นน่ะ
ปลาอีโต เบิ่งอัน เออ
ต้องตัดไล่มันออกกันนั่นหางยาวๆพอเราใส่เบ็ดก็เฟนเราอยู่ดับโค้งเนาะเขาใส่เบ็ดน่ะได้11
เขาว่าในนั่นแหละ เขาว่าในนั่นแหละ
โลมาข่วยขวแก้วนั่นอุ้ยทิมอันขวกซ้ำนี่เต็มเลยเด้อแผ่นมันน่ะ อัน10 โล11 โล
แม่นอยู่ ปลาผาอ่องพี่น้องยายก็จนเฒ่ายายกำลังเห็นนะเบิ่งในหัวมันคือเต่านี่
ปลาออก
เอี่ยว
ปลาผาอ่อง
ปลาพา
ยายก็กำลังเห็นนี่แหละจนเฒ่าซื่อ
ตะภาพน้ำ
บ่เคยเห็น
บัดนี้แบบปลาพา
เออยายบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ปลาพาไล่แต่มันสิเป็นแผ่นพวกก็ง่าย เห็ดอ้อยจ้าไปแกงไปในไฟตูไปผัดใส่หมูใส่ไข่ก็อร่อย ทำสุกแล้ว นี่ไงมันเห็ดปวก มันไม่ขม อ่อนดี หอย
ปลาพาอ่องปลาพาอ่องพี่น้อง ปลาพาอ่องบ่นปลาพาบ่ปลาพาปลาพาไล่ ปลาพาอ่อง
ปลาออง
ตัวกลมๆบ่ซั่น
อองมันใหญ่ๆ
ฮะ
อองมันคือเด็ก
อู้กระโดดกระเดียวเลย
ออกมาเขาบ่อยากบ่ได้เปิดเบิ่งเลยออกมัน หัวมันจะพาได้นี่สีฟ้าผมได้
เอาอองมันออกบ่
ออกมันก็เอามา เอาใหม่เบิ่งสิ
โอ้
ออกข้างหลังมันเกี่ยมถึง
โอ้มันมีอองทางหลัง
ข้างหน้ามันก็มีโบราณ
บ่
ออกหลัง
โอ้มันมีทางหลังนำ
ข้างหลังในออก
โอ้มันมีอองสิเป็นคือกระดองเต่าเนาะ
ผักกระยางข้างจ้างเนี่ย
หมดได้หยังหมด บ่แน่ปลาพาอองนี่นะเขากำลังเห็นจนเฒ่าแหละ
พาเดี๋ยวไปพา
บ่กินบ่เป็น กินบ่เป็นบ่เคยกินจักเทื่อได้หมด
11 โลเนาะ
พูด11 โลทำคนน้อยปลาโล
ขึ้นมาไข่
มาซื้อเพียง
ว่าสื่อใจแต่มันยังออก
ละวางโลคำเลยมันยังอยู่
นั่งอยู่ตะกุดเลย
ไม่ได้เจ้าเขามีอยู่ ไก่
หอมหา
นั่นขายแม่นางไปสิเมาเพียงเพิ่นไปสิเมาหน่อไม้
ไม่หวยเฮา
เอาอะไรจ้า โอ้คุณหลานคนนี้ผิดว่านะ <laughs> โอ้คุณหลานเน็บผิด
โอ้ยเจ้าทำใจบ่บอกเดียวแต่ยัง เป็นพวก